ไปไซไปเบิ้งป่าพู้น้องชาไฟน้องชาไลูกน้องชาลุงจันน้องชาลงจันว่ามีป่าบ่ลูกมีป่าโอ้ลุงจันไปใช้ลุงจันนะลุงจันไปเทื่อนบ่ลุงจันไปเพื่อนู่ไปเวียไปเวียกรไผ่ก็ไผ่ลมเออล่มไ่ได้ถูกนะวุ่นว่นบ่ อบอกปลาลุงในลุงจันรถล้มปลาลุงเอ้ยครับพระบุญครับพ่อล้มบ่กอะไรเห็ุไปไรนั่นมันนันบ um> ่นี่เหตุเห็ุไปนะเอ้ยเพิ่นสอนลุงจันเพิ่นรถล้มปลาลุงเอ้ยอืมล้มล้มเลยบ่ลูกบ่บืนบ่บืนนู่นบุญบุญบอกเอ็นขาล้เออแล่นเข่าลงบ่ล้มเลยเออแข่งขาลง อืมลุงจันย้อนขาลงบ่เกิดเออเกิดแม่อินนะเกิดแม่อินขาดแรงมะมะลูกสิไปไานี่เบิ่งป่าบ่อเวลากป่าลุงจันบ่อุ้ยสบายดีป่ลุงนั่ที่สบายดีขอบคุณครับแม่ค่ะไปเด้ป่าลุงเอ้ยบ่ายในห้องไอ้โต้ตี้ดูโต้ไปค่ะโต้ไปโต้เอ้ยโต้เอ้ยห้องดู ห้องโตด้วยมาน้าน้องพี่งพีองอีกโตมาพี่เอ้คไปเบงปาเเบงปาไปบ่มาไวมาดมาดมาดเล่นก่อนนผู้มาไวมาผู้ปักอ้มาแล้วบานนี้ปาตปอ้มาแล้วเฮ้ยปักอ้มาแล้วโอ้ ว่าไงไม่เลาบาใบปุ้ยใส่สุดปับลุงเอ้ยไปเบ่ปลาไป, <c oughs> ไปเบ่งปลากันเอออย่าพาลูกมันสิแหลกตาลูกฮะกเออไปเบิ่งปลากันเออเบิงเเบ่งปลาเบิง่งแม่ไข่ให้ก่อนแม่อินไข่ก่อนแม่ไ,ไ,มไปบองอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนุณค่ะโอ้โหคนหล่อเอ้ยขุนขุนขุน เมียงงัวเพคือเมียงอันนี้น่ะโหโหใส่สุดเว้ยมาลุงเอ้ยเออนี่แหละดูพวกแค่ไอ้ยกับ้มงก่อนแล้วสีเสียมาเหาะพี่ลูกพี่ฟาดขึ้นหันบ้าขึ้นได้บ่หันไหนอึ๊บป่านนซิอึ๊บอึ๊บเออเอาเม่ป่ามาต้มไปต้มนะเก็ดเอาเอาเอาโอ้แตกตาแตกตาลูกหละ จ้เออเอ้าอึบอ no> ึบขึ้นได้อึอึบอ้ไ้ไโเก่งแท้นี่หวยไม่นี่ยเงนเล่าจะแก่ตู้เลยน้ำบลอเลยป้าบลกไว้ใบน้ำนะเอาไม่หวจีไคได้ลายงามไปไหนหวยจีไคกะเออป่าเอาระจักมือมาตึกปลากินเนื้อปลาเลยปิ้งปลากินจักมือนี่ น้ำบกบระดีปลาลุงเหรเนาะผู้ป้าเล้งลงเรงอยู่ปลาลุงเนาะเอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีแหละสวัสดีปลาลุง FC กันเบอร์สุขสุขคนปลาลุงเนาะพอกันยามแลงเล่งมนี้พานิกเด็กเข้ามาสวนมานองปลาลุงจันเนาะไอโตโตว่าดินน้ำปวดปเบนเออไปเบิ like you. You well. so, right. ่งปลากัน ปลา้ำต <ình> ้นบักม่วงแล้วก็ đang เปลี่ยนโอบ่อมีบ่ออยู่เพื่อนน่ะไปใส่ลูกอะน่ะน่ะเราค่าวกะมันมักกระแทบกับมีเลยปะตัวเฮพริกโอ้ยพ่ออยู่บ่อป่าเอ้ยเอาอีกไหมอันแม่ต้องมิ่งเจอแม่ต้องจุกหารตัวใหญ่ๆนี่ยนี่นี่นี่เป็นหงาใหงายเลยไปเดี๋ยวบ้านไปลุงไอ้สองไอ้น้องเพื่อนป่าเอ้ย bài thấy đủ ốp mà cái, cái tép vào ta ấy mà cái tép vào luôn ấy bằng cái xây mua mà mà nè nào vào luôn này nó cả nào để xuống đường lên thì bộ nào và đẹp kè nếp bà phát cả lào sư phát cả lào này nè ui và nhàng quay thân cho hiện ngân này rồi này ờ cả lào ngáo vào luôn nó ต้นม่วงโมลูกนะอุ้ยต้นเออกระลึบกระลึบมาเพิ่นว่ะลกปกกลมมีปลาได้ฮะปลาฮะกับแม่น่ะยังอยู s! <S ่ปลาม่ไห่ปะปลาเออตกเลยลูกเราสิไปยังไปเอาเออไปเอาอันมะกะแทบบ่แม่ Cắp, cắp à, <laughs> ăn nữa. Ui, bé, giờ bé ăn mà cái cắp. Thôi, lâu vào đi nhá, đây này. Úp, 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 à, ai lại gì pha tổ luôn này này. Ủa, ủa. Áo khẩn nồm cho đi. Nó mày phần cái nhau, bố đây hốt vô. Phù, hôm nay bạn thật kinh. Ui, bình nở Ông mà biết hãy tổ gì nữa มาแม่ป้ามจะแก้ยังนี่ป้ากิไ ap ไน,บบไ ap ไนได้หวานเลยนี่หอมได้อร่อยไหมอร่อยไหมครับอา้อาวอร่อยไหมครับอ้าวกินเผื่อหนวดแก้ไอ้เนตี้นางลงเออนางห่มนางห่มใช้นางหม่มเออนางห่มเอากินได้มาเลยป้าเออนางห่มนางห่มพักกันนางห่มโอเคโอเคเลยหอนแดดหอนแดดอือเอันนางห่มอือ ปลาลุงเลยอมแอมอมแอมสองไอ้น้องเพื่อนไอโต้คนลอสบายดีป่ะลุงเนยไปดีปลาลุงครับสวัสดีครับขอบครับสวัสดีครับปลาลุงครับไอ้์ไร้สารสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมยอนี้เอาว่ะในขนมให้น้องกินได้หนุกเห็นหนังลงขนมไอ้น้องกินอันเมือกี้ขนมไอ้น้องไหนลูกขนมไอ้น้องไหน อึ๊บึ uh, okay, ๊บอ้าวบั้นยอออกเือาเกิดลูกวินเนอใช่เกิดใช่เกบใช่เกิดใส่เกิดเด้อใช่เกิบเด้อใส่เกิบเด้อหนูใช่เกอบนีออโอเคอออใส่เกอบแล้วงอใช่เกอบแล้วอ้ยห่อน้าสุดจเรือบ้นเตร์ไม่ได้ขนมไมด้ขนม้ได้ขนมได้องจุดอ่ไรลอจดขนมองือ Tại vì có Úi, ngó, cái, cái, có à, cái gì tìm con mèo nhìn thấy lụng khóng Cái có like Cái <laughs> gì hả? Úi, dần hài lái bảo mình cái này lái ai cái nắm này quá đi Nhìn mà ba luôn này Nhìn mà này Nhìn mà này ba luôn này Nhìn mà này lụng Bước này là làn cái cua hơn là ai ba lưng ơi Nhìn mà này Ui mà อ้ยมามาเออมากินของวินเนอร์โอ้มากินของน้องวินเนอร์เหรอหมากินของน้องวินเนอร์ไอวินเนอร์แช่บ่ลูกแช่บ่อเยี่ยมไหมอ่าปักชิปปักชิปเลยปักชิปปักเจ้าผักช่องเลยลูกผักช่องไหมผักช่องผักชองเลยลูกผักชองน้องวินเนอร์ในน้องแม่เอวินเนอร์ขามานนะเอ๊จังรอ เอาอวยมาทางนี้ไนมาทางนี้อ่างลอยไอ้ช่งรอพี yeah. ่พี่พี claro ่วินน่ามายู่นี <si ่ยืนตรงนี้มองมันบ่เห็นทางนน้ะพี่น้งไอโตพี่นองตตวเนาะพี่มาทางนี้มาทางนี้มายืนทางนี้อ่ะเอาเห็นให้ช่งลอให็น่หอโอกคเอาช่องลอยไปนี่หันมาหันมาช่างลอไปช่งลอนี่ช่งรอยวินช่งลอยิมนตนิมนต เอ้ยคนละเบอร์คนเราใชเลยอ่าคาคอได้ฮะเอ้ยบาดเนี้ยเอาเอาไปเมื่อไปคุณลราป่าเราเมื่อถาเลยไปไปเมื่อไปแบบนี้ไปป่าเราถาหัวจิไข่ได้ฮะหัวจิกไข่เมื่อปิ้งปีกเป็ดปลาลุงเลยเนาะอึ๊บไปเมื่อบ้านนี่ไปกันมาเอาหัวจิไ,ไข่ปิ้งปีกเป็ดปลาลุงเลยเนาะยัระงรูน้นะมันไปไม่ได้ทั้งนั้นนะ่ะมาทางนี้เผิ่อจะเบี่ยนทางนั้นได้เผิ่อปลาลุงเลย ไอตู้นี่เอ่อค่อยๆลูกค่อยๆค่อยเดินเลยเดนิดนลองอากระพาหาหลลงนี้ได้นน่อากระพ้า,าลลานไหลลงขั้นหนองนี้ได้นน,นิป้ายบ้านมือมาบันทึกปลาเนาะนอตเนาะห้างเอาอันนี้ก่อนย่างมือเดิกเดิอไปาไว้แนมอมห่ยป้าเอาอันว่าอันปลากระลาวมือลวกกินกับแจวกอน เรากำลังงามงามปะลุงไงเนาะเสียทีแต่บัดยันฮอดมือบุญพรแค่ยันแต่อันมันแก่ก่อนเนาะตอนนี้กำลังงามเลยกำลังอ่อนงามหักเมื่อหาอันปลาเตอร์เป็นก่อนคือเป็นไรอยากกินกับเจียวปูเจียวปลาปาลุงไงเนาะงามงามอึบอึบ มาลวกจำแจวปลาลุงเหเนาะงามกำลังเป็นลอกพอดีกินเลยน้ำนองกระบกแล้วปลาลุงเห่อยอจังน่อยว้าฝุ่นปลาขอดลุงขอดลุงเนยหคคากะอืมแตกอยู่ได้นี่เนาะบรได้มาหดแล้ว นี house, ่ปลาลุงกำลังแตกออกมาแต่ว่าแมงเนี้ยบริสู่มาฮดเพิ่นบริใส่ปื้นเลยเป็นดินดานปลาลุงไงเนาะต้นม่วงลุงจันทร์กำลังเป็นหลอกยินได้ยินหมากแล้วบ่ปีนี่เอฟเอฟเอฟผุเมือก่อนละสองนมเพิ่อนหากันยางก่อนแล้ว ลมหนาวหนาวกันรู้ไหมเหนาะไอ้ต้นเล็กมากอะป่วยในบทหนาวปันใดเอาอันพักก้าวกันรู้ไหมเนาะไปหายทางปลาตื่นเป็นเกลืออยากกินกับเจี๊ยปูเจี๊ยปลาตื่นนะว่าน้องจุก ลองจุกตื่นนะบอไปนะบอมา pues mm. ละบอป้าหอดเลยวินเนอร์นั่นวินวินก็ได้ยินแต่เสียงวินวินเอ้ยวินเนอร์ ไปทางหนเด้บาทตื่นแล้วหรอสบายดีนะลูกจ้าสบายดีจ้าเลยจ้าโอ้มันนี่มัดสวยได้มันนี่มัดสวยมันนี่สบายดีสบายดีบแต่บ่อยางว่ามาชวนมากินแกงไม่ด้ลืมหมอดมลูิอยากปัญยจะลืมหมอดุี่ดิลืมหมอมลอาเดี๋ยวก่อจิ้มิ่าได้หมอดมยังมอเขา กํลังสิขึ้นรถแล้วก็ป้าว่าช่วยขายไว้เอาะักลัไปว่อีกอุ้ยแล้วบ่ฮุกลงมาเลยบดเลยมาอ้ามากะตัวแฮ่นี่เอากะแตบนี่เอาเออป้าเพิ่นดึงเอาหน่อยเดียวขายบ่มันแก่เพิ่นเนาะแก่พอดีมันได้จอืเมือนั้นเออแก่เ็ดแนวแล้วก็มีเพราะว่าเฮาบ่ได้สูข้าวเรื่อยเด้สขนมนั่น ไอ่ลกินอืมต่มกันจรนงๆกันตั่ำแฟตโต้แม่ชุบแล้วนะตื่นเลยนอนกับยิบเดียวไปป้าเป็นแบบมากบ่ไปพากันมากินปิ้งกระดูกขางเบิร์ดได้กันปิ้งปิ้งเป็ดโต้ป้าลุงไอ้น้องแมงนิวซื้อมาแต่มื่อน่ะยังมีเวลาปิ้งมื่อนี้ปิ้งก็เลยส่วนป้าป้ามากินน้ำกันจ้ะ ส่วนน้องจุกส่วนปะปะปะเสือกับบะตือยังไปหับหลานมาอยู่จักหน่อยจักหน่อยมากเกงนะใหม่เลยปะลุงไหนองไนี่ยแ่บแฉบแบเลยบมอจุกจุกจุกสวยเว้ยมันนี่มาแจกสวยได้มาเลยลูจ้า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 จ้้าจ้าจ้จ้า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 จ้จ้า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 จาจ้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 ้า ปลาใส่มองมองทว่าเียอาทับอันป้าคุณมักปีกเป็ดมาก่อนเซนปลาดูไงเนาะพากันย่างปีกเป็ดกินอากาศหนาวนะคูไพ่ได้หันได้ไพได้อ้กอห้นอันปั้นใส่กันทึกๆึเอาอยู่อ้าน้องกัพอน้องไหนน้องกับเป็นเชมดาว่าอ้กัใส่บอก่าไอ้กันเนาอุ้ยไผยอมุ่นแนวไหนดีตรงกันยุ่งตนไอ้เราดีตรงกันเน้ะ มาเร mm. ื่อยมาเรื่อยตัดผ้ามาบาทนี่ปลาลุงเอ้ยเนาะทอดขั้นตอนย่างบาทนี่เพื่อสิได้ย่างกร็จนคำปลาลุงเนาะทากันย่างปีกเป็ดพิงไผ่ยินย่ำหนาวปลาลุงเนาะบรรยากาศเขาท่าอยู่ดอกอยู่ในพื้นในไฟนี่เนาะ เอานะนี่ถ้ากัาาน,ะนกพิงค์ไผ่ก็ถืกต้องยู้ดีกว่าพิงค์ไผ่อยู่ชื่อวนะ่านเนาะเออ <c oughs> พิงค์ไผ่พอได้อันมีแนวปิ้งวะนั่งพิงซื้อเพราะอยากป้งได้หนิเพราะอยากพิงได้หนิปีกเป็ดแมวเนี่ซื้อมาแต่เมื่อนเลยป้าลงนนุงเนาะพอดีป่าเพิ่นมาดินได้แก,แกงเนาะไมม ก็เลยพากันปีงเป็ดกินโต่บาทปีกเป็ดเนาะซื้อปีกเป็ดมาแต่มเมื่อนั้นป้าลุงไงตัคราด้ลยปีก็เลยออกมาปีงสู่เพิ่นกินเหมือนหอมแหมป้าลุงเลยเนาะหอมหอมโหติไครเดินมาเด้อป้าลุงเลยกินปีกปีกเป็ดนำกันเด้อตีกันเด้อลูกเอ้ย ก็ใบตูใบอะไรผูกผูกทางนั่นก็ได้ผูหิวไปทงนด้ลงมาใส่ตุยก็ได้ปีกกระปะอะไรทางนั้นอันเราไปหาคนสมบัติเราได้ค่ะปาโอ้ยม่ห่ะนี่อาชีพนี้อเออันนี้กะสื้างเฮต้เราเนย

แม่เจ้าเิ้ีเนาะมีิโบ่อยู่นี่บ่กินเพิ่นเอามาให้อันนี้ก็หัวมันเขาเหัวมันือก็เจ้าอยากได้บ่นี่อันนี้เขาสิตับอันนี้เนาะป้าเขาก็เอาครึ่งนึงมาตับวนีสิตบแล้วให้พี่ชโอ้ยเบิ่งเอสินไทยดเพิ่นให้แม่มื้อนี้ค่อยเอาเนาะอ่าเพิ่นฝากมาให้แม่งนิ้วว่าลุงให้เนาะเนาะินาเอาได้ีเนาะเจ้าก็ ลุูกอยู่พี่แล้วเออๆฉันนั่นแหละฉันนั่นแหละเออเออตัดสินงามเลยบบบนี้กาลุงเอ้ยชุดเล็ข่อยผีเส็ดหัวมันแดงเลวข่อยนะตัดสินงามมันฟอดระวงแล้วนี่ก็มาให้เด้อสินงามยาวสิน่ะเอามาได้เพียงหัวเข่านี่กันใช่นี่นะอันนี้น่ะเพคนฝากมาให้กับแมนต์องเซอร์คนละพื้นแต่ปีกายนี่บอกปีกาย่ิซึนบอบออันฟังไทยมากด้วยแมนเรื่องสินยาวดิแมน เพื่อให้เพิ่นน่ยก็อยากเอาไปตุยก็เลยขอบ่บนี้แบบว่ามันทรงสีดำแล้วมันทรงเข่ากับเล่าแน่แล้วแบบแม่ตุยก็เลยขอ้ำเมยงนิ้วไปยิบซํานี่บนอ้ตนั่นแหละซํานั่นแหละนี่นี่น้น้อยนิดหอนอกะเนาะได้ซ่ bỏ đây tuổi Đi tuổi bây hay tiệm xin <laughs> nhếp nhếp Là bà luôn người đó Đi Bước thân xin con Thôi, tôi sẽ để cái hèn này ừ. Đã là bò Ừ Nhân một xúc Đi chắc nói nó, Họng hòm đời bà lưu người Họng hồn cái nó bà nó Họng Kính xung bà lưu người nó Kính xung Phiền phai, nào <laughs> nên nhau còn nên ngày này là là tạt, không phải phơi vào luôn người xem là ta này đi hoang nhột nhột sai cái lưỡi cái này linh nào vợ nang nào vợ luônสบาย đi nào vợ หนาวบาเลยหนาวบอลมาดินะอุ้ยมาอุ้ยมาไปมาหน่ะเชิญบอสอ่ะสบาดีปะลุงเลยมะลาปะลุงปะแบบนี้ปะไปปิ้งปีกเป็ดก่อนปาลุงเอ้ยเนาะปิ้งปีกเป็ดก่อนเปลี่ยนปะพะก่อนน่ากันฮุบหนุกฮุบนางอยู่เดพี่น้องเลยเนาะพบค่อกันคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้สบายดีปาลุงเลยเนาะ